สวัสดีครับ เที่ยงนี้มากินอาหารตามสั่งนะครับ สั่งเป็นกะเพราหมูสับกับหมูชิ้นรวมกันของน้องครับ ไข่ดาวด้วยหนึ่งจาน แล้วก็ของผมเอาเป็นกะเพราทะเลครับ หนึ่งจานครับผม อันนี้เป็นกะเพราทะเลไข่ดาวนะครับ มีกะเพราทะเลก็มีหอยแมลงภู่ มีกุ้งกับปลาหมึกครับ มีไข่ดาวด้วย ไข่ดาวไม่สุก เยิ้มๆ เลยครับ นี่ไปด้วย พริก ชิมดูครับ พริกน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง บางคนก็ชอบใส่ถั่ว บางคนก็ไม่ชอบนะครับ รสชาติก็กลางๆ ครับ ร้านอยู่มหาชัยนะครับ อยู่หน้าซีเจฝั่งตรงข้าม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องดูเพลินๆ ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตทานข้าวก่อนครับ